Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้เราจะมาพูดถึง mobile suit ที่มีชื่อว่า Rebawoo กันนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็น mobile suit สี่ดาวนะ ประเภทก่อกวนนะครับ ที่ยืนอยู่แนวหน้านั่นเองนะครับผม และก็เป็นสี่ดาวเกลือด้วยนะครับ ขอเน้นย้ำนะ ตัวนี้เกลือนะครับผม ความถนัดภูมิประเทศนะครับ ก็คือบนอวกาศแล้วก็บนพื้นดินนะครับ จะได้รับโบนัสนะ ส่วนน้ำเนี่ยจะสูญเสียค่า status นะครับ เรามาดูค่า status กันนะครับผมว่า Rebawoo จะเป็นยังไงนะครับผม เอช พี จะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ โจมตี beam หกร้อย โจมตีวัตถุ สามร้อย นะครับ ป้องกัน beam หนึ่งพันเก้าร้อย ป้องกันวัตถุก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ critical damage อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด อัตราแม่นยำ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อัตราการหลบหลีก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ค่าความว่องไว ห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็พื้นฟู อี เอ็น อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ จากค่า status นี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่าเป็น mobile suit เกลือที่เออเป็นสายก่อกวนที่มีการป้องกันค่อนข้างสูงนะครับ บอกไว้ก่อนนะ เขาเป็นเกลือนะครับ ที่มีสถานะป้องกันเนี่ยค่อนข้างไปทางสูงเลย โดยปกติแล้ว mobile suit เกลือเนี่ยค่าป้องกันมันจะไม่สูงขนาดนี้นะครับผม แล้วก็ดูจากลักษณะแล้วอ่ะว่องไวเนี่ย เยอะนะครับ ว่องไวเยอะนะ อ่าไม่น่าจะทำ damage อะไรกับเขาได้นะครับ โดยการโจมตีแบบปกติอะทำ damage ไม่ได้แน่ๆนะครับเขาน่าจะอาศัย skill นะครับ แต่ด้วยความที่ว่าพื้นฟู อี เอ็น น่ะ มันอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด นะ นั่นหมายความว่า skill เขาน่าจะมีประเด็นอะไรสำคัญแน่นอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู skill กันต่อเลยนะครับผม เรามาดูกันนะครับผม skill แรกเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับ ชื่อว่า Psycho Flame นะครับ ขณะเริ่มต่อสู้ศัตรูทุกตัวนะ จะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่จะดาวพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain ดาวพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain นะครับผม ค่าในการลดเนี่ยจะอยู่ที่ สามพัน หน่วยนะครับ และก็จะไปต่ออีก หนึ่ง หน่วยต่อ หนึ่ง chain นั่นเองนะ ต่อมานะครับตัวเองเนี่ยจะติดสถานะฝ่าวิกฤตป้องกันนะครับ อัตราลดความเสียหายจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง ชนิดครับ ต่อมานะครับผม skill ธรรมดาที่สองนะ มีชื่อว่า Beam Saber นะครับ โจมตีแนวหน้าลำแสง beam โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีตรงตัว โจมตีแบบ chain ความแรงของ chain อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง chain นะครับ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะลดพลังโจมตีลำแสง beam ลดพลังโจมตีธาตุวัตถุนะครับผม อัตราในการลดเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาตัวเองนะครับผมจะมีการสร้างความต้านทานทำลายยุทโธปกรณ์ในวงเล็บโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีตรงตัวครับ ต่อมา skill ธรรมดาที่สามนะครับ มีชื่อว่า Beam Rifle นะ โจมตีแนวหลังลำแสง beam โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีตรงตัว โจมตีแบบ chain ความแรงของ chain ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะ down พลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain แล้วก็ down พลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain นะครับ ค่าตั้งต้นในการ down นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยนะครับผม แล้วก็จะ down ต่ออีก ห้า หน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยกันครับ ถัดมา skill ธรรมดาที่สี่นะครับผม ชื่อว่า Beam Axe นะครับผม โจมตีแนวเส้นตรง ลำแสง beam โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีตรงตัว แล้วก็โจมตีแบบ chain นะครับ ความแรงของ chain เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับผม มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะทำลายยุทโธปกรณ์โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำลายยุทโธปกรณ์โจมตีตรงตัวครับ ต่อมาเป็นท่าไม้ตายนะครับผม ท่าไม้ตายชื่อว่าแปลงร่างโจมตีแบบก่อกวนนะครับ พื้นที่ศัตรูนะครับผมจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่จะติดกับดักท่าไม้ตายมึนงงนะครับผม เมื่อศัตรูใช้ท่าไม้ตายนะครับผมก็จะติดสถานะมึนงงนั่นเองนะครับ กับดักเนี่ยจะโดนวางอยู่ที่สามครั้งนะครับผม แล้วก็การติดสตันนะจะเป็นระยะเวลาสามวินะครับ โจมตีทุกตัวนะครับ ลำแสงบีมติดชะงัก โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีตรงตัว แล้วก็โจมตีแบบ chain นะครับ ความแรงของ chain เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับผม มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะล้างอัพพลังโจมตีลำแสงบีมแบบ chain ล้างอัพพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain นะครับ ตัวเองจะมีการติดสถานะร่างแยกนะครับ ร่างแยกก็จะมีให้อยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งด้วยกันครับ เรามาสรุปกันนะครับ Mobile Suit เกลือ Rebawoo ตัวนี้นะครับไม่ต้องไปสนใจ skill อะไรทั้งนั้นนะครับผมสนใจแค่ท่าไม้ตายมันอย่างเดียวก็พอนะครับ ด้วยความที่ท่าไม้ตายมันเนี่ยมีการติดสถานะกับดักท่าไม้ตายมึนงงนะครับผม เออก็คือฝั่งตรงข้ามนะ ใช้ท่าไม้ตายเมื่อไหร่ก็จะติด stun ทันทีนะครับ เออจะโดนทั้งหมดอยู่สามครั้งนะครับผม ครั้งหนึ่งเนี่ยจะโดนไปอยู่ที่สามวินั่นเองนะอันเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะ เพราะว่ามันเป็นตัวเกลือตัวเดียวที่ เอ่อมีสถานะ skill ใหม่นะครับ แบบนี้นะ แล้วอย่าลืมนะว่าการป้องกัน stun น่ะ มันกันไม่ได้นะครับ ท่านี้นะ เออมันก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดชะงักเอาเรื่องเลยนะครับ น่าสนใจมากๆนะตัวนี้นะครับผม อ่า ถ้าหากว่าใครกดตัวนี้ได้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม เป็น mobile suit เกลือที่สามารถนำมาใช้ได้จริงในปัจจุบันตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้ผู้เล่นท่านอื่นได้มองเห็นด้วยนะครับผม ขอให้มีความสุขกับเกมครับ